สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับเราก็มาว่ากันด้วยเรื่องของฟุตซอลเอเชียนคัพกันบ้างนะครับผมเมื่อวานที่ผ่านมาครับมาดามแป้งครับก็ได้ไปร่วมพิธีเปิดฟุตซอลเอเชียนคัพนะครับผมซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีคู่เปิดสนามด้วยนั่นก็คือไทยพบกับจีนนะครับมาดามแป้งครับนวลพรรณล่ำซำครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับให้ความสำคัญกับกีฬาทุกชนิดเลยก็ว่าได้ครับล่าสุดก็เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันฟุตซอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพด้วยครับพร้อมให้กำลังใจในเกมที่ทีมชาติไทยประเดิมกับจีนอีกตั้งอีกด้วยนะครับผมซึ่งก็มีเกมเปิดหัวคือไทยกับจีนนะครับซึ่งเกมนี้เองก็เราก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับว่าผลก็คือฟุตซอลไทยของเราก็กดจีนไปสามประตูต่อหนึ่งครับรัวสามลูกตั้งแต่ครึ่งแรกเลยครับโดยอภิวัฒน์แจ่มเจริญสุภวุฒิเถื่อนกลางแล้วก็มูฮัมหมัดอุสมานมูซาคนละเม็ดครับก่อนที่จีนจะงัด power play ครับสู้แต่หัววันท้ายเกมจีนเจาะตีไข่แตกเป็นสามแต้มแรกของฟุตซอลไทยครับท่ามกลางแฟนบอลทะลักเฉียด สี่พัน คนนะครับตั๋วนี่ขายหมดเกลี้ยงภายในสามชั่วโมงเลยนะครับผม ก็นับหนึ่งชิงตั๋วฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ ไว้ได้ครับเกมหน้าครับไทยก็จะพบกับเมียนมาครับที่นัดแรกนั้นยันเจ้ากับเวียดนามมาได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับอันนี้คือทำถูกแล้วนะครับสำหรับมาดามแป้งครับต้องให้ความสำคัญกีฬาทุกประเภทของไทยจริงๆครับเพราะไม่มีสมาคมเพราะไม่มีนายกสมาคมฟุตบอลคนไหนเคยทำมาก่อนนะครับผมซึ่งมาดามแป้งก็ต้องบอกเลยว่าเอาใจแฟนบอลแฟนฟุตซอลคนไทยไปเต็มๆเลยครับแล้วก็ต้องตามเชียร์กันต่อไปครับสำหรับรายการฟุตซอลเอเชียนคัพนะครับผมไทยจะไปได้ไกลขนาดไหนเรามาเชียร์ไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ